สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้พี่หนิงก็เอ่อออกมาทานข้าวนอกบ้านค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศในร้านอาหารนะคะ ที่เราจะมาทานข้าวกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ที่เราจะมาทานกันวันนี้นะคะ ทุกคนคึกคักมากๆนะคะ ข้างในคนเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่า วันนี้เราจะทานอะไรกันนะคะ วันนี้มีนัดกับหนุ่มนะจ๊ะทุกคนนะคะหนุ่ม หนุ่มตุ้ยนุ้ยนะคะ ทุกคนพามากินข้าวนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> บรรยากาศในร้านนะคะ ทุกคนก็จะคึกคักหน่อยนะคะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้นะคะ ทุกคนก็ร้านก็จะตกแต่งสวยงามนะคะ ประดับประดานะคะ ทุกคน นะคะ บรรยากาศร้านก็กว้างขวางนะคะ ทุกคน วันนี้เราสั่งอาหารเรียบร้อยนะคะ วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะคะ ใน บรรยากาศที่ร้านอาหารนะคะ สังคมก้มหน้าอีกเหมือนเคยค่ะ คุณพ่อบ้านพี่หนิงนะคะ นั่งอยู่ไหนก็ต้อง อ่า เล่นโทรศัพท์นะคะ ทุกคน ไม่กวนละ มาแล้วทุกคนนี่เป็นเครื่องดื่มของโปรดนะคะ ที่มาที่นี่แล้วเราต้องสั่งนะคะ
Be sure and mix it.
อ่าฮะ Red Apple Sangria นะคะ ทุกคนอร่อยมากๆ มาแล้วค่ะ วันนี้เรากินอ่า ไก่บาร์บีคิวนะคะ ทุกคนเป็น appetizer นะคะ ทุกคนก่อนอาหารเมนเมนูหลักจะมานะจ๊ะ วันนี้ก็ง่าย ๆนะคะ มากินอาหารนอกบ้านนะคะ ก็สบายๆแบบสองคนตายายนะคะ ทุกคน อาหารที่สั่งก็มาแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ น่าทานไหมคะ วันนี้ก็มาทานอาหารนอกบ้านนะคะ กับคุณพ่อบ้านนะคะ ทุกคน มาทักทายเพื่อนๆด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อิ่มอร่อยไปกับพี่หนิงนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ มาทานอาหารด้วยกันค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ทุกคน ตอนนี้ก็อาหารก็มาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทั้งสองคนก็สั่งเมนูเดียวกันเลยนะคะ ทุกคน อร่อยมากๆนะคะ ที่นี่นะคะ เป็นร้าน อร่อยไหมคะ
All right, crap.
อืม สอนภาษาไทยวันละคำนะคะ ทุกคนนะคะ สอนภาษาไทยวันละคำ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ทุกคน ด้านในนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ นี่พี่หนิงถ่ายทำวิดีโอเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าเริ่มทยอยอ่าออกไปแล้วนะคะ ทุกคน เมื่อกี้นี้ที่เราเข้ามานี่เป็นช่วงเวลาของอาหารเย็นนะคะ โต๊ะเต็มทุกโต๊ะเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่มีลูกค้าแล้วนะคะ ทุกคน ก็เลยถ่ายทำบรรยากาศนะคะ มาให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศภายในร้านอัปบีสค่ะทุกคน ตกแต่งสวยงามนะคะ ทุกคนค่ะ เกลี้ยงเลยค่ะทุกคน ไม่เหลือเลยค่ะทุกคนค่ะ นานๆทีมาทานทานอาหารนอกบ้านก็อร่อยดีเหมือนกันค่ะ แต่ยังไงก็สู้ส้มตำขนมจีนไม่ได้อยู่ดีนะจ๊ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังกลับบ้านนะคะ ทุกคนทานอาหารเรียบร้อยนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านกันนะคะ บ้านจากร้านอาหารก็ไม่ไกลนะคะ ทุกคนเพราะว่าอ่าเราอยู่ในตัว Valley นะคะ ทุกคนร้านอาหารก็อยู่ในตัว Valley นะคะ ก็ขับรถน่าจะประมาณไม่ไม่นานค่ะทุกคนไม่ถึงสิบนาทีนะคะ ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอของแม่บ้านอเมริกา วันนี้ก็พาทุกคนมา อ่าทานอาหารนะคะ มาชมบรรยากาศร้านอาหารนอกบ้านนะคะ ทุกคน ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ